안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวสวยเสียงดีเสียง unique ของเราโรเซ่จาก BLACKPINK นั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับทาง SULWHASOO นะครับได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอตัวใหม่สำหรับแบรนด์ ambassador คนใหม่นะครับนั่นก็คือโรเซ่จาก BLACKPINK ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันแล้ว ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่จะเปิดเผยให้เห็นถึงคอลเลกชันใหม่ หรือว่าสินค้าตัวใหม่ที่จะเปิดตัวมาในแคมเปญเร็วๆนี้ โดยคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า SULwhasoo Winter Blossom Spring Float from the Snow นะครับ ซึ่งโรเซ่ของเราเนี่ยก็ได้อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยสวยมากๆ แล้วก็มีหลายชุดหลายเซตหลายฉากที่ทำให้แฟนๆเนี่ยต้องตะลึงกันเลย เริ่มต้นมานะครับโรเซ่ของเรานั้นเนี่ยก็ได้โชว์ skill การปั้นหม้อปั้นไหนะครับจากที่เคยไปเรียนมา ในตอนนี้เนี่ยก็ได้ใช้ skill นี้ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้กันแล้ว และโรเซ่เนี่ยก็ทรงพลังมากๆเลยนะครับในเรื่องของความสวย มีทั้งชุดขาวที่เป็นกระโปรงฟูฟ่องชุดนี้เนี่ยแฟนๆหลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันมากๆเลย และดูเหมือนโรเซ่นั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยนะครับที่อยู่ในไหน่าจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างโรเซ่กับวัตถุดิบต่างๆที่มีมูลค่าและก็มีคุณค่าต่างๆมากมายที่ทางแบรนด์นั้นนำมาผสมผสานกันเข้ามาเป็นผลิตภัณฑ์ในตัวแบรนด์ของ SULwhasoo ถ้าหากเป็นการเปรียบเทียบแบบนี้จริงๆนะครับก็เหมาะสมมากๆเพราะโรเซ่ของเรานั้นเนี่ยก็เหมือนสิ่งที่มีค่ามากๆนะครับทั้งเสียงที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นเสียงที่ไพเราะมากๆความสวยที่มีคุณค่าหรือว่าเป็นความสวยที่หาได้ยากมากๆที่สำคัญนั้นโรเซ่ของเราก็เป็นอีกหนึ่งคนเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีมูลค่ามากๆเลยในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจที่มีต่อแฟนคลับแล้วก็มูลค่าที่มีต่อแบรนด์สินค้านั่นเองเป็นการเปรียบเทียบความหมายที่ทำออกมาได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีความยาวอยู่ที่หนึ่งนาทีเต็มๆและก็มีแต่ความสวยของโรเซ่เนี่ยเต็มไปหมดเลยในหนึ่งนาทีนี้หากใครในที่ยังไม่ได้รับชมนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้เลยที่ทางช่อง YouTube Official ของทาง SULwhasoo ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์เนี่ยมีแฟนๆหลายๆคนเข้ามาพูดคุยกันอย่างมากมายเลยทั้งแฟนอินเตอร์แล้วก็แฟนเกาหลีนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชมไปยังความสวยของแบรนด์แอมคนใหม่จากแบรนด์นะครับนั่นก็คือโรเซ่นั่นเองว่าเหมาะสมมากๆทั้งผิวโรเซ่ที่ดีมากๆที่สำคัญนั้นความสวยของโรเซ่เมื่อมาอยู่กับแบรนด์แล้วเนี่ยยิ่งส่งให้ดูน่าสนใจและแฟนๆหลายๆคนเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าจะซื้อสินค้าต่างๆที่โรเซ่นั้นเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์มาใช้อย่างแน่นอนเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เปิดตัวแบรนด์แอมคนใหม่นั่นก็คือโรเซ่จาก BLACKPINK ยอดขายของ SULwhasoo ในคอลเลกชันใหม่หรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะเปิดตัวมานั้นเนี่ยจะพุ่งปังขึ้นไปขนาดไหนแต่ที่แน่ๆในตอนนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของโรเซ่นั้นอย่าลืมเตรียมเงินกันไว้ให้พร้อมนะครับแล้วเรานั้นก็มาดูแลผิวกันไปพร้อมๆกันเลยหลังจากที่มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่หรือว่าผลิตภัณฑ์ของ SULwhasoo นั้นเปิดตัวออกมาแฟนๆนั้นจะต้องเปย์แล้วก็นำผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาใช้อย่างแน่นอนคุ้มนะครับทุกคนเพราะว่าการเป็นแฟนคลับนั้นเนี่ยนอกจากจะเสียเงินเพื่อเปย์ศิลปินเรายังจะได้สินค้าที่มีคุณภาพจาก SULwhasoo เนี่ยมาใช้บำรุงผิวกายบำรุงผิวหน้าของเราอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นโชคสองเด้งยิงนกครั้งเดียวเนี่ยทะลุ ยิงนกครั้งเดียวได้สองตัว ยิงนกสองตัวได้ครั้งเดียว ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเรานั้นค่อนข้างจะเบอร์เบอร์หน่อยเพราะว่าดูคลิปวิดีโอของโรเซ่วนไปวนมาเนี่ยก็เมาความสวยของโรเซ่มากๆและตอนนี้ตั้งสติได้แล้วนะครับหากใครนั้นที่อยากติดตามเป็นกำลังใจให้กับโรเซ่ก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดถึงโรเซ่ชื่นชมความสวยของโรเซ่ให้กับทางแบรนด์ได้เห็นกันได้เลยว่าพลังของแฟนคลับของโรเซ่นั้นเนี่ยมีมากมายขนาดไหนใครที่มีกำลังทรัพย์นะครับก็สามารถ support โรเซ่กันได้ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ในฐานะที่โรเซ่นั้นเป็น brand am ให้กับแบรนด์หรือว่าใครนั้นเนี่ยจะมาพูดถึงชื่นชมโรเซ่กันที่ใต้คลิปของช่องเราก็ได้นะครับเปิดพื้นที่ให้ทุกคนนั้นได้อวยเมนตัวเองกันอย่างเต็มที่เลยสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ brand ambassador คนใหม่สำหรับ SULwhasoo นั่นก็คือโรเซ่จาก BLACKPINK ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับกับคลิปวิดีโอตัวใหม่ Winter Blossom Spring Frost from the Snow จากโรเซ่ brand ambassador คนใหม่ของ SULwhasoo นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.